ครับช่วง เย็นเย็นวันศุกร์นะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมครัวเรือนต้นแบบนะครับของอำเภอปากพนังนะครับ ท่านกิติพงษ์รงเดชวันนี้ท่านให้โอกาสนะครับ พัฒนาชุมชนลงมาเยี่ยม วันนี้ผมเดินดูแล้วนะครับ มีมากกว่า สี่สิบ ชนิด เป็นครัวเรือนต้นแบบจริงๆ มีการสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีทั้งพืช มีมีทั้งผัก มีทั้งสัตว์เลี้ยง มีทั้งปลา นะครับ มีถังขยะลดโลกร้อน วันนี้เป็นความภาคภูมิใจของงานพัฒนาชุมชนที่เรามาร่วมมือกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นครัวเรือนต้นแบบ แล้วก็เป็นศูนย์แบ่งปันนะครับ วันนี้ไม่มีวันจบสิ้น ท่านนายอำเภอครับวันนี้เราคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่าง เราคิดทำอย่างไรให้มีลักษณะแบบนี้ให้มากที่สุดครับ
ก็บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างของ พื้นที่อำเภอปากพนังนะครับ ผมเนี่ยนะในฐานะที่เป็นนายอำเภอจะขยายไปทุกพื้นที่ได้ใช้ครอบคลุมทุกครัวเรือนนะครับ เพราะในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องต้องทำนะครับ เพื่อ การกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน โดยใช้ความพอเพียงเข้ามาดำเนินชีวิตประจำวันครับ
ครับก็นี่ถือว่าเป็นผู้นำต้องทำก่อนวันนี้นะครับ ท่านนายอำเภอเมื่อกี้ผมไปที่ที่ว่าการอำเภอผัก ปากพนัง วันนี้จะมีทีมงานของท่านนายอำเภอกำลังปรับปรุงพื้นที่เพื่อต้องการที่จะใช้พื้นที่ที่ว่างเปล่าหน้าอำเภอในการสร้างความมั่นคงทางอาหารนี่เป็นความยอดเยี่ยมของท่านนายอำเภอกิติพงศ์นะครับ ในส่วนของพนักงานอำเภอครับวันนี้ของปากพนังทราบข่าวว่ามีครัวเรือนแบบนี้เยอะมาก ไม่ทราบว่าพี่รณรงค์ในเรื่องของการดำเนินการแบบนี้ทำพี่ทำยังไงครับ
ครับปากโชคดีครับที่อำเภอปากพนังนะครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการปลูกผักนะครับเพราะดินดีแล้วเราก็ ทางอำเภอทางทางท่านนายอำเภอนะครับก็รณรงค์ให้ทุกหน่วยงานนะครับทำเป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็ค่อยๆกระจายไปให้ชาวบ้านทำทุกครัวเรือนครับ
โอเคเป็น ความภาคภูมิใจนะครับ ผมอยากชวนคุยกับเจ้าของบ้านนะครับ วันนี้มานั่งคุยกับพี่เนี่ยได้ความรู้สึกที่ดีเห็นภาพของการแบ่งปันนะครับ วันนี้เราเป็นครัวเรือนต้นแบบ เราเป็นศูนย์แบ่งปันนะครับ วันนี้ที่ในส่วนของหมู่บ้าน มีครัวเรือนเข้ามาดูงานที่เราและเขาไปขยายผลต่อตรงเนี้ยเราให้ความรู้เราให้ผลผลิตเราให้เมล็ดพันธุ์ตรงเนี้ยเราแบ่งปันยังไงครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็พงพิจารณามนะคะหัวหน้าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลเกาะทวดนะคะ พื้นที่น้อยร้อยล้านนะคะ ตรงนี้นะคะ เราใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วนะคะ ในการปลูกผักเลี้ยงปลานะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ เราก็จะแบ่งปันให้กับชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ให้กับชุมชน เพื่อจะไปต่อยอดน้อมนำตามศาสตร์พระราชาใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
ครับนี่คือครัวเรือนต้นแบบเป็นการการันตีนะครับกับที่เจ้าของครัวเรือน แล้วก็เราคาดหวังว่าครัวเรือนนี้ต้องเป็นครัวเรือนต้นแบบ แล้วมีการขยายผล วันนี้ท่านนายอำเภอกิติพงษ์รงเดชท่านมีความคาดหวังว่าในส่วนของอำเภอปากพนังนั้น เราจะต้องขยายผลครัวเรือนแบบนี้ให้มากที่สุดครับ